จังหวะโดนมือมาไหม อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สมาชิกชาวแคมป์ทุกคนนะฮะ
ครับผม
วันนี้เราก็มาตั้งแคมป์กันแถวนครนายก สิ่งของอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือต้องใช้ตัวนี้เลยนะครับ
ผม ครับ
ไม่ว่าจะไปกางที่ไหนถือว่ามันสำคัญมากๆเลย
ใช่ครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีแถมมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะนั่นก็คือ
สมอบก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 นะครับ
หมอบกนะครับ อ่าละฮะ
อ่าก็มีหลากหลายรูปแบบครับ สมอบกนะฮะนะมีตั้งแต่ตัวที่แถมมากับเต็นท์
อ่าของฟรี
จนตัว ใช่เป็นของฟรีฮะ
อืม
นะแล้วก็เป็นตัวแบบพรีเมียมที่ซื้อกันมาเอง
ใช่ครับ
นะบางคนถึงขนาดสั่งทำก็มี
เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
เดิมแรกๆเนี่ยคือใช้ของแถม
อ่ะ
แต่มันมันไม่เพียงพอความต้องการ แล้วมันก็จะค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ฮะวันนี้เราเอาสมอแต่ละตัวเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกัน
อ่า ครับผม
ว่ามันมีแบบไหนบ้าง
ใช่เอาเท่าเท่าที่เรามีนะเท่าที่เรามี
ใช่ฮะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่เพิ่งเริ่มกางเต็นท์ละกันนะฮะ
ครับผมอ่าอันอันนี้คือคือสิ่งที่เราซื้อมาใช้จริงๆใช้เองไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไร
นะ ครับผม ครับ
ฉะนั้นสปอนเซอร์เข้าได้นะครับเราเริ่มจากของแถมก่อน
โอเค ครับ
อันนี้
ตัวนี้ฮะมากับเต็นท์ครับ
นี่เลย
ทุกเต็นท์เวลาเราซื้อเต็นท์นะฮะเขาจะมีอ่าเขาจะมีการแถมตัวสมอ
ต้องมี ครับ
แล้วก็จะมีเชือก
ใช่ครับ
ของเต็นท์ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ผอมๆบางๆตัวนี้ฮะ
เนี่ยเหมือนเหมือนเส้นลวดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
นะครับ
ก็ใช้ได้ครับอันนี้แต่ว่าถ้าตอกเราเวลาเราตอกสมอเนี่ยฮะ
ครับผม นะฮะ
ค้อนเนี่ยเราต้องใช้ตอกไปฮะ
ครับ
แต่ถ้าเจอดินแข็ง
อ่า
เจอดินแข็งปุ๊บตัวนี้เป็นไงฮะ
มันจะงอทันที
ปักปัก
มันมันจะไม่ลงมันจะงอข้างๆเนี่ยมันจะมีร่องรอยของกันนี้ผมผมดัดแล้วนะผมดัดแล้วนะนี่นะ
อ่า เพราะมันเป็นสมอที่แถมมา
โอ้มันมันอ่อนแอมาก
ใช่ฮะตัวนี้ฮะตัวแรกที่เราให้ดูกันตัวนี้นะ
นะครับ ใช่ครับ
ตัวต่อมา
พอตัวนี้ไม่เพียงพอแล้ว
อ่า
เราก็จะขยับขึ้นมา
ครับ
อันนี้ยังเป็นตัวแถมอยู่นะ
ใช่ฮะ
นี่อ่ะเทียบดูเทียบดูได้
อ่า
นี่นะครับเป็นตัวแถมทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัวนี้คือเซนเอ่อเรียกว่าเซ็ตเต็นท์มันจะ
ครับ ใหญ่ขึ้น
ชุดใหญ่หน่อย
อ่า
อ่าเขาจะแถมแข็งแรงนิดนึงนี่ตามราคา
แข็งแรง นะฮะ
นะครับใช่เหมือนกัน
อันนี้เป็นของไซส์ประมาณเท่าไหร่นะฮะที่ซื้อมา
อันนี้เต็นท์เต็นท์สามคน
เซ็ตเต็นท์นะฮะ ไซส์สามคน
เต็นท์สามคน
นะครับอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมา
นะฮะ
อันนี้เซนประมาณห้าคน
ห้าคน
อ่านี่เป็นประมาณห้าคน
แข็งแรงขึ้นมาหน่อยเรียกว่ามีความแข็งแรงระดับหนึ่ง
จะขึ้นมา แต่ว่าเราจะบอกว่าเป็นเต็นท์ห้าคนแถมอย่างนี้เลยไม่ได้มันแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อด้วย
ใช่ถูกต้อง
เนาะเออของเรา
สนามตืดนะครับ
อ่า อยู่ตรงระดับกลางๆแล้วกันนะฮะอ่านะฮะ
กลางๆอ่าแต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอ
ครับผม
ยังไม่เพียงพอ
ครับ
จึงเริ่มมีการซื้อเอานี้ซื้อแล้วนะซื้อแล้วนะเราก็ต้องการ
ซื้อฮะ เพราะว่า ไปใช้แล้วมันไม่โอเคบางทีมันงอเนาะ
โอ้ไม่โอเคมันงอ
อ่า
นี่ใหญ่ขึ้นความหนานี่ต่างกันนะต่างกันเลยนะครับ
ใหญ่ขึ้นมา อ่า
เนื้อเหล็ก เนื้อเหล็กก็ต่างกัน
ซื้อมาตัวเท่าไหร่ฮะตัวนี้
ตัวนี้เนี่ย ตกตัวละยี่สิบบาท
นะถือว่าไม่แพงนะ
ตกตัวยี่สิบบาท อ๋อไม่แพงใช่ไหมนี่คือราคาถือว่าไม่แพง
ไม่แพงไม่แพง ยี่สิบบาทถือว่าโอเค
นะครับ อ่า มีความหนาพอสมควร แต่ถ้าเจอดินแข็งมากๆ
ตก
เสร็จเหมือนกันนะ
ไม่อยู่
เสร็จเหมือนกันนะ
ดินแข็งอ่ะ
อ่า เสร็จเหมือนกัน
ยิ่งเจอถ้าเป็นหินไม่ได้เลยตัวนี้
ไม่ได้เลย
นะฮะ
นะครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทแล้วก็จะมีอีกสองตัวที่เป็นไทป์เดียวกันระดับเดียวกันกับเมื่อกี้
นะฮะ อ่า ครับ อันนี้ก็ยี่สิบบาท
นี่ยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับ
ใช่ฮะ
แต่ว่าสองตัวนี้จะต่างกับเมื่อกี้นิดนึงคือ หัวมันจะแหลม
ตูดแหลม
ตูดมันจะแหลมนะครับ
อ่า
เหมาะสำหรับนำเจาะลงไปในดินได้ดีกว่า เมื่อกี้หัวมันจะทู่
ครับ
เนี่ยหัวมันจะตัดนะครับ
อ่า
อ่า แบบนี้นะฮะ
สมอแบบนี้นอกจากตอกดินได้แล้ว สามารถใช้เป็นอาวุธได้หลังอย่างให้ดิน
ใช้เป็นอาวุธได้ฆาตกรรมนะครับ
ดูอันตรายมากเลยนะสมอนี้
อ่าจอห์นวิกมากอ่ะ นะ มันแหลมนะ อันตรายนะ เก็บให้พ้นมือเด็กๆนะครับ
อ่า ครับ
อ่า นี่คือระดับเรียกว่าเริ่มต้นจนถึงขยับขึ้นมา
อันนี้เป็น สำหรับดินธรรมดาธรรมดาพื้นๆเจาะง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่
ต่อมาเริ่มดินแข็งขึ้นเรื่อยๆครับ
ดินแข็งหมายถึง
ดินที่มันแห้งและแข็งไม่นิ่มอ่ะ ดินไม่นิ่มอ่ะ
เป็นดินผสมหินไม่ใช่ดินร่วนดินซุยอะไรไม่ใช่
อ่าอ่า ครับ
โอ้เป็นดินผสมหินอย่างอย่างเช่นที่ไหนที่เขาแบบเอ้ยที่นี่แข็งมาก
อ่า เริ่ม เริ่มถ้าเป็นแข็งมากที่ผมเจอนะ
อ่า
อันนั้นมันไม่ใช่ดินแล้ว มันเป็นพอเจาะเข้าไปด้านล่างมันเป็นหินแล้ว
อ่าฮะ
ก็คือสามหลัก
เขาสามหลั่น
ใช่ครับ
จังหวัด
อ่า จังหวัดสระบุรี
สระบุรี
อ่า ตัวนี้ฮะ
ชุดแรกนั้นใช้ไม่ได้แล้ว
ครับผม
จะต้องขยับขึ้นมาเป็นไซส์ใหญ่ นี่เลย แบบนี้
บิ๊กเบิ้มเลยฮะ
แบบนี้นะฮะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ เนี่ยฮะโอ้โห ต่างกันเยอะแยะ หัวแหลมเหมือนกันนะครับ สงสัยอย่างหนึ่ง อันนี้คือเขาทำมาให้
แล้วทำมาให้ครับ
ทำมาให้เป็นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
พันไอ้ตัวนี้มา
อย่าถามว่าทำทำไม <laughs> อย่าจะถามว่าทำทำไมนะครับ
เออเนี่ยกำลังจะถามว่าเขาพันเอาไว้ทำไม
เวลาคนเดินผ่าน ให้เห็นสีแดงๆก็ได้ อ่า
อันนี้สมมติฐานตัวเอง
ใช่ครับ
ไม่ได้อ้างอิงจากอะไร
คือมันไม่ได้มีใครเคยบอกอ่ะ ไม่รู้
ถ้าใครรู้ ใครรู้คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เราคิดว่ามันเป็นไว้สำหรับจุดสังเกต
อ่าใช่ครับเวลาเราเจอหญ้าเขียวๆเงี้ย
นะครับ อันนี้นะครับ
มันอาจจะสังเกตยากเห็นไหมมันมีสีแดงตรงเนี้ย
อ๋อ เออ เพราะสีแดงกับเขียวไง
มันอาจจะกันเตะได้
แดงกับเขียวมันตัดกัน
อ่า
ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับผมผมตาบอดสี
โอเค
ครับไม่มีประโยชน์
อันนี้ฮะสามหลั่นได้
โอ้อยู่เลย ยาวมากครับ ถัดมาเป็นไซส์เดียวกันครับ แต่ตัวนี้มีความพิเศษอยู่ก็คือ
ยังไงฮะ
มันจะเป็นเป็นสว่านนี่ฮะ หมุน คือเราเจาะลงไปปุ๊บไม่เราไม่ต้องตอก คือเราใช้หมุนหมุนหมุนลงไปได้
อ่า
อ่า หมุนเจาะลงไปนำทางสว่าน แล้วก็ที่สำคัญคือตรงหัวเนี่ยครับ มันเรืองแสง เรืองแสงนะครับคือต้องกลางวันต้องตากแดดเอาไว้
อ๋อ ครับ อืม
นะครับเอ่อสิบสองชั่วโมง
แล้วเรืองแสงได้กี่ชั่วโมง
นะครับ เรืองแสงประมาณสักเจ็ดนาที นะฮะโคตรมีประโยชน์เลย
มันเหมือนลักษณะเหมือนอะไรนะ ตอนเด็กๆเราติดดาวในห้อง
ฟอสฟอรัส
เออติดดาวในห้องอะ
เออพวกเนี้ย เรื่องนานอยู่เรื่องนานอยู่เรื่องนานอยู่ใช้ได้อยู่นะฮะ
เออ แต่ว่ามันต้องอยู่ในที่ที่จะแบบแสงน้อยมากเลยนะ
อ่า
มันถึงจะเห็นใช่ไหม ต้องมืด
อ่าอย่างลานกางเต็นท์เอกชนเนี่ยเขาจะมีไฟทั่วๆมันก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับเรืองแสงนิดหน่อยนะครับถ้ามันมืดมันจะเรืองแสงมาเป็นฟอสฟอรัสนะครับแบบ
ใช่ไหม อืม อ่า อ่า ความพิเศษของมันนั่นเองตัวนี้มีเรืองแสงได้
นี่คือตัวนี้นะครับกับตัว
เกลียว
เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ภรรยาตัวนี้เท่าไหร่ฮะซื้อมายี่สิบห้าบาทแพงกว่าตัวเมื่อกี้ห้าบาท
ถูกกว่าตัวนี้นะ
เฮ้ยจริงตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณสามสิบบาท
โอ้แต่เนื้อเหล็กมันต่างกันไงตัวนี้เนื้อเหล็กแข็งกว่านี่มันบางกว่า
อ่า ตัวนี้ประมาณสามสิบบาท
นะครับยี่สิบห้าบาทอ่าตัวนี้สามสิบนะสองตัวนี้ใช้กับพื้นหินได้
ครับผม ได้สบายฮะ
ถัดมาเป็น advance
อ่า
เป็นขั้นแบบนี่ละ
คือดีไซน์มันสวย
โอ้โหนี่คือขั้น semi-pro เนี่ยใช้แบบนี้ส่วนใหญ่ใช้แบบนี้กัน
อ่า อ่า ใช่ฮะ
เสงเหล็กนี่กังวานเหล็กแท้
อ่า
นะครับดีไซน์มันเป็นเอกลักษณ์มาก
ครับ แล้วมันเป็นสีดำด้วย เป็นสียอดฮิต
เพราะเพราะอะไร
อ่า เฮ้ย ไม่ ผม ผม ผมไม่รู้นะ คือบางคนเนี่ยเขาเล่นคุมโทนไง
อ่าฮะ คุมโทน
ใช่ คุมโทน
อ๋อสีดำมันจะคุมโทนง่าย่
ใช
อ่าฮะ
อ่า
นี่แล้วก็ตรงหัวมันจะเป็นไอช่องเป็นรูนี่เอาไว้สอดเชือก
อ่า
สอดเชือกนะครับ
ใช่ครับ ใช้ ใช้อเนกประสงค์ได้อีกหลายอย่าง
อ่าฮะใช้เปิดขวดเออเปิดกระป๋องเปิดขวดได้นะครับ
อ่ะ ลองลองเปิดเลยอ่ะ
เบียร์เบียร์ขวดนะมีสองไซส์นะครับยาวกับสั้นจริงๆมันน่าจะมีเยอะกว่านี้แหละนะครับผมมีแค่สองไซส์ตัวนี้
<laughs> เอ่อ อ่า
นะครับใช้ได้แบบโอ้แข็งแรงมาก
ครับ
คือตอกไปไม่ต้องกลัวหลุดใครไปแบบ
สบายโอ้หนาขนาดนี้
โอ้อะไรนะเขายายเที่ยง
อ่า
หรือว่าทับเบิกนี่ไม่ต้องกลัวโอ้ถ้าถ้าไซส์นี้นะเอาอยู่นะ
อ่า อยู่
นี่ลึกลงไปเลยนะ
กลัวอย่างเดียวเชือกขาดครับ
ถูกต้องนะครับหรือไม่ก็
อ่าเขายายเที่ยงนะฮะ
tarp ขาดอ่ะคือสมอไม่อยู่ที่เดิมสมออยู่ที่เดิมนะครับอ่านี่ก็เป็นสมอบกของเรานะฮะที่มี
อ่า อยู่ที่เดิมฮะ ต่อมาเมื่อกี้เราเริ่มจากดินอ่อนไปแล้ว
ครับผม
หิน
หิน
เรา
ดินแข็ง
อ่า ดินแข็งไปแล้ว และต่อไปครับเบเล
พิเศษ
ใช้สมอพวกนี้ได้ไหม
ใช้ แบบแบบนี้
มันก็ได้ฮะ แต่ว่ามันจะหลุดง่าย
ได้
คือมันจะหลุดง่าย
อ๋อ
มันเป็นลักษณะทรงทรงกลมไงฮะ
โอ้มันล้วนมากอะ
คือใช่ คือมันล้วนปุ๊บ มันก็จะหลุดง่าย
ครับ มันต้องใช้สมอบกลักษณะพิเศษ
นะฮะ ใช่ ลักษณะพิเศษอีกนะครับโชว์เลยนะฮะ
เอาแบบนี้
จะเป็นง่ามๆอย่างเงี้ยฮะ
นี่นะครับแบบนี้นะครับ
อ่า อันนี้ใช้กับพื้นทรายได้ดี
ด้วยรูปร่างที่มีการวิจัยมาแล้ว
ครับ
นะครับ V shape ตัวนี้มันจะช่วยให้
ยึดติด ยึดติด
ไม่ไม่ได้มีสาระอะไรขนาดนั้น
ยึดติดยึดติด ยึดติด
อ่าไม่รู้ว่าโม้ไปเรื่อยคือมันดีอ่ะคือคือแบบนี้มันช่วยให้แบบมันมันฝังไปในทรายแล้ว
โอเค เออ คือเอาง่ายๆมันดีกว่าพวกเนี้ย
มันแน่นมันแน่น
มันแน่นกว่าพวกเนี้ย
อ่ามันแน่นกว่า
อ่า โอเค
ด้วยความรู้สึกคือมันแน่นกว่าจริงๆนะมันแน่นกว่าจริงๆนะครับเป็นแบบนี้นะสำหรับทรายนะครับ
อ่า ทรายนะครับ
อ่านี่คือสมอบกที่เรามี
ครับ เมื่อกี้
นี่ครับนี่คือจะเรียกว่า
อันนี้ advance
สมอบกหรือเสาเข็ม มันเกินสมอบกไปไกลแล้วตอนนี้ โอ้โห
อันนี้นับถือคนพกมากเลยใครพกไปเนี่ย
อ๋อ เนี่ย
โอ้อันนี้ใส่เสาไป
อันนี้สั่ง อันนี้สั่งทำป่ะฮะ
สั่งทำครับ
สั่งทำ
ทำนะฮะ
นะครับอย่าไปหาขายไปโอ้โหร้านขายเต็นท์มีขายไหมพี่ ไม่มีครับสั่งทำครับนี่เชื่อมนี่ฮะแบบนี้เลย
เออ และอย่าไปหาทำครับหนัก
อ๋อ คำถามคือมันต้องใช้กับเต็นท์ หรือเปล่าวะเนี่ย
ก็ปักปักต้นเดียว
กด
อันนี้อันนี้ส่วน
ใช้ได้หลายเต็นท์
โอ
มากใช้กับ tarp tarp นะ
้ ครับ
tarp ได้อ่า
อ่า
Tent ไม่น่าจะใช้ขนาดนี้
ก็คือเหมือนกับมาเป็นหมู่บ้าน เอานี้ปักตรงกลางทีเดียวโอ้โห
อ่า
ใช่
เชือกไปเป็น
อ่า
ผมเคยใช้สี่อันปักประมาณสามเต็นท์เออสี่สองเต็นท์
ใยแมงมุม โอ
อ่า tarp สาม
้
tarp
พอเลยมันแบบ
ก็เต็นท์วางคู่ก็ดึงดึงดึง
อ่า
คือมันลงไปในดินเยอะมันก็ยิ่งมั่นคงนะครับเหมือนเสา
หา
อ่า
เข็มนะอันนี้ตรงนี้นะครับ
ได้อันนี้ได้อันนี้สั่งทำครับดีไซน์
สั่งได้นะครับ
สั่งได้เท่าไหร่ฮะ
ใต้คลิปใต้คลิป
เออ
ตอนนี้สมอบกเรามีเท่านี้มีอยู่ประมาณนี้